เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skill ผลทุกผลใน map MEME SEA จะนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่น ผมขอเอาของอันนี้ boost ออกก่อนนะครับ เพื่อให้เห็น damage ที่แท้จริงของผลนั้นๆนะครับ ไป skill แรกไม่ใช่เดี๋ยวผลแรกผล Invisible อ่ะ กินซะ อืม เป็นไง โอ้ skill เดียว skill อะไร หายตัว ลองดิ อ่ะ อ่ะ กัก ผลต่อไปนะครับ ผล Fly อ่ะ กิน มี skill เดียว อ่ะ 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 อืม ผลนี้ กากเหมือนผล invisible ต่อไปผล bomb นะครับ กิน อืม มีสอง skill Bomb Shot อืม แรงใช้ได้ ต่อไป Cat Bomb อืม ถือว่า damage ดีทีเดียวเลย ไป ผล Diamond กินแล้ว มี skill เดียว skill Diamond Body อ่ะ นี่ เฮ้ย ผลอะไร เฮ้ยผิดผลเลย ผลผลน้ำ เออเดี๋ยวเก็บไว้รีวิว เก็บก่อนอ่ะผล spin เออทำไมแปลงร่างไม่ได้เนี่ยเดี๋ยว เออ ลืมเปลี่ยนร่างไป กินเลยอ่ะ อืม สาม skill Spin Punch อืมหกพันแปดร้อย ต่อไป Spin แอชเชอร์อะไรเนาะอ่านไม่ออกหกพันแปด ต่อไป spin อะไรอะไฟเออ มั้ง อ่ะ ผล barrier เฮ้ย ใคร trade มันอ่ะ ต่อไป Barrier Wall Barrier Wall นะ skill แรก อ่ะ อืมสี่พันห้า ต่อไป มีมีมีอะไรเกิดตอนนี้เนาะเออ skill damage สี่พันแปดนะ ต่อไป Barrier Person สี่พันสี่ต่อไป Barrier ปิน โอเค ต่อไปผลโมอายนะ นี่กินเข้าไป skill แรก โมอายพัน เจ็ดพัน ต่อไปโมอาย Starter damage เจ็ดพัน ต่อไปโมอาย Shield ต่อไปโมอาย Teleport อ่า ต่อไปผล Sand กินเลยอ่ะ รอก่อนแป๊บ skill แรก Sand Launcher อืม ต้องกดค้างนะ ต่อไปทราย Trap ต่อไปแซนฟอร์ สี่พันเจ็ดเฮ้ยเพื่อนอะไรเนี่ย เฮ้ยต่อไปแซนทอร์นาโด อืม โอ้โห โอ้โหโอ้ยต่อไปบิน ไป skill ไปต่อไป อืม ผลไอ กินเข้าไป เออ ร้อนดิ ต่อไปไอ skill แรก Ice Sniper อืม snipe กากมาก ต่อ ต่อไปไอฟอปป้าสี่พันหกต่อไปไอฟอร์ ต่อไปไอบอลอืมผมบอลลูกบอลลูเธอ damage สี่พัน ต่อไปใบต่อไป ผล นันนี้ water บิน skill แรก water ball สี่พันเก้า ต่อไป water shark อืม อืม อืมฉลามไม่เห็นสักตัว ต่อไป water puddle สี่พันเจ็ด ต่อไป water tsunami ต่อไปบิน ไปรีวิว skill ต่อไป ผลผล โก กินซะ แล้วเพื่อนบังไว้น่ะ ไป skill แรก Golden Shark
I may give
อืม เจ็ดพัน ต่อไป Golden Pila อืมผลโมจิ แบบสีเหลือง ต่อไป Golden Body สีเหลืองอย่างขี้ เหมือนฉี่เลย เออช่างเถอะไปผลต่อไปดีกว่า อืม ผล snow นะ ผมกินไม่ได้ อ๋อลืมเปลี่ยนไล่เลยโอ้ กินกินเลยแล้วเพื่อนพิมพ์ พี วี พี อะไรนะไม่อยาก พี วี พี ซะหน่อยไป skill แรก Snow Ball ทอ สี่พันหก ต่อไป Snow Tornado สี่พันเจ็ดนะ ต่อไป Snow Domain อืม โดนใหญ่อยู่นะ ต่อไป Snow Turret อืม ปืนนี้เหมือนใน Snap Pattern เลย ต่อไปเอ้ยอะไรกันเลยนะ ต่อไป Snow Fight บินเอ้ยเข้าก่อนเดี๋ยวเพื่อนเลย แต่ผลผลตีนหมีนะ กิน อืม พาวช็อต อืม สี่พันหก ต่อไปพาวบาเล็ก บาลาก ต่อไปพาวเอ็ก ฟิชั่น ต่อไปพาวแดง เฮ้ยได้เหมือนจะฮิวเลือดให้เราได้นั่นน่ะ skill นี้ถือว่าดี ต่อไปพาวาร์ปอันนี้ผลสุดท้ายของสีม่วง ผลไฟ อ่ะ skill แรกไฟกัน โอ้ ห้าพันหกต่อไปไฟทอร์นาโด อ่ะ โอ้ น่าจะเป็นหมื่นหรอก อ่ะ skill ต่อไปสี่พันเก้าต่อไปสี่พันแปดต่อไปบิน โอ้โอ้เออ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 อ่ะถึงแล้วเอารีบต่อไป ผลฟอปป้า กิน skill แรก Burning Floppa ห้าพันหก Thunder Floppa สี่พันเจ็ด Floppa ไซ สี่พันเจ็ด Floppa Meteor Terror ห้าพันสองต่อไปบิน อืมอืมเออในเกมทำไมมันเล็กแปลกๆต่อไปผลต่อไป ผลโมจิ ผลโดนัทแหละ ต่อไป skill แรกโดนัทแกล็บ มันจะดึงนะ skill แรกอะ skill สอง อืม skill สาม อืม skill สี่ อืม ต่อไปโอ้อืมอืมผลต่อไป ผล dark กินเลย skill แรก Dark Holder Hollow skill สอง Dark Floppa ต้องกดค้างนะเนี่ย skill สามอันนี้ต้องกดค้างเหมือนกัน skill สี่ Dark Cube Q อืมห้าพันหนึ่งต่อไป Dark Step อันนี้ warp นะ ต่อไปผลสุดท้าย ผล dog ที่ดีที่ที่ฟาร์มดีที่สุดในตอนนี้ skill แรก Dog ทอสี่พันเจ็ดต่อไป Dog ลออันนี้ต้องกดค้างนะ ต่อไป Dog Beam อืม ต่อไป skill ที่ดีที่สุดของผลหมา นี่ นี่อ่ะตีสิ เออเอ้ย ลองเดี๋ยวไปลองกับมอนก่อน ตามมาเลย เจ้าหมา นี่ ตรงนี้เอ้ย ใครฟรีๆเนี่ย เออ เออเอ้ย อะไรนะหมาใครนะเฮ้ยแหละแหละมาให้ให้หมาลองตีกัน damage สักสองพันแปดแหละ เออ และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย